ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
มาพูดถึง อี พี สิบห้า
ใช่
ก็คือครึ่งทาง
ฟินๆกันไป อืม
หลังจากที่ตึงมาทั้งหมดสอง อี พี แล้ว
ใช่
อี พี นี้ก็ complete ค่ะ
เนาะ
แฟนคลับอย่างเราก็คือแบบโอ้โห แบบโมเมนต์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนตอนแรกเลยคือแบบนางเอกไม่ค่อยสบายเนาะที่นอนเฝ้าพ่อ
ใช่ อืม
แล้วพระเอกก็เหมือนกับว่าไปจับตัวแล้วว่าเออตัวร้อนอะไรเงี้ย ก็เลยไปซื้อยากับเหมือนกับที่ประคบหรืออะไรเขาเรียกอะไรผ้าเย็นเหรอหรือ
ใช่ เนาะ น่าจะยาหรืออะไรสักอย่างในกล่องไม่แน่ใจเนาะน่าจะยาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ก็ ใช่ เพราะว่านางเอกอะเป็นจังหวะที่นางเอกเดินเดินออกมาโทรหาแม่
โทรศัพท์
เพราะว่าพ่อแบบเหมือนร้องหาแม่เรียกหาแม่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็โทรไปหาแม่ก็ปรากฏว่าแม่ก็เสียงเหมือนกับไม่สบาย
อืม ใช
ก็เลยเป็น่ห่วงแล้วนางเอกก็คือสภาพก็คือไม่สบายมาก ทีนี้ก็เลยวิ่งไปขึ้นรถเนาะแท็กซี่กลับบ้านแล้วพระเอกก็วิ่งตามแล้วก็
ใช่ อืม
เหมือนกับไปไปอยู่หน้าห้องเลยเนาะกำลังจะเข้าบ้าน
ใช่ กำลังจะเข้า พระเอกไม่อยากให้ไปรบกวนแม่ที่จะพักผ่อนเนี่ย
ใช่แม่กำลังพักผ่อนแล้วก็ก็เลยให้มาพักที่ห้องของพระเอก
อืม อืม อุ้มเลยครับผมเออ
ใช่โมเมนต์หนึ่งอ่ะอุ้มแล้วก็คือเข้าไปแล้วก็เหมือนกับว่าก็ทำข้าวต้มให้กินใช่ไห่มมีข้าวต้มแล้วก็เอ่อแต่ว่ามีเหตุนิดนึงก็คือเขาไปใส่ถั่วไปในข้าวต้มเนาะ
เฮ้ ย ใช ใช่
ก็เลยแพ้
อืม
เออนี่ก็มีโมเมนต์บนแบบที่อยู่บนเตียงอ่ะที่เหมือนกับว่านางเอกอ่ะเขินเอ้ยไม่ใช่นางเอกเขินนางเอกไม่มั่นใจเนาะว่าแบบเออว่าตัวเองไม่สวยเพราะว่ามันเป็นผื่นเป็นอะไรขึ้นอ่ะ
อืม อืม
พระเอกก็แบบคุณน่ารักสำหรับผมฉันน่ารักแต่ฉันไม่สวย
ไม่แต่มันมีโมเมนต์ก่อนหน้านั้นอีก
<laughs> อ่าแต่เป็นอะไร
ก่อนที่จะทำโจ๊ก
อ่า
ก็คือพระเอกกับนางเอกคุยกันไง ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นางเอกเลยตอบไป ฉันไม่ได้ชอบเขา
อ๋อ moment เคลียร์ใจที่เหมือนกับว่าเหมือนเหมือนกับพระเอกก็มีความพูดประชดนิดนึงเหมือนกับว่าเหมือนพูดอะไรสักอย่างนึงแหละก็คือแกมประชดไปแล้วนางเอกก็เลยพูดขึ้นว่าฉันไม่ได้ชอบรุ่นพี่อะไรอย่างนี้
เออ อืม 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 ฉันไม่ได้ชอบเขา ฉันชอบคนอื่น
ใช่
เอ
จะชอบคนอื่นแล้วพระเอกก็เลยแบบว่าอืม
อ อืม ก็เลยทำโจ๊กนั่นแหละ
ก็
เห็นด้วยเออ
เออก็เลยทำโจ๊กแบบยิ้มไปด้วยทำไปด้ว่ยโจ๊กแบบหวานโจ๊กหวานมากอืม
ใช อืม กินโจ๊กเสร็จโมเมนต์ถัดไปก็
อยู่บนเตียงที่เหมือนกับไปแบบเรียกสตินางเอกว่าไม่คุณอย่าไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมนางเอก
เออ อืม แล้วก็กำลังจะไปเนาะ ดึงแขนไว้
ใช่ใช่เอออยู่ในอันนี้น่ารักมากก็แบบพระเอกก็ยอมแบบอยู่ท่าขาแขนอยู่อย่างเงี้ยจนแบบชาชาจนแขนเจ็บอย่างเงี้ย
อะฮะ เออ อื้อฮือ ฟินสุดๆ
ใช่ moment เยอะ moment ให้พี่ยินเยอะมาก
อืมแล้ว ใช่ แล้วตื่นมานั่นแหละค่อยแพ้
ใช่ก็ก็แพ้ใช่ไหมอ่าอ่าก็แพ้ก็แพ้ถั่วแล้วก็
อืม อืม ใช่
เหมือนกับว่าพอพอเช้าวันต่อมาเขาก็ทำอาหารไว้ให้เนาะเป็นอาหารให้พ่อด้วย
อืม อะไรอ่านไม่ทัน เร็วมาก วุบๆ
ซุป
ๆ อืม ซุปใช่ไหม
ซุปซุปน่าจะเป็นของพ่อแล้วก็มีข้าวต้มเนี่ยอันไหนสักอย่างอันอันเล็กหรืออันไหนอะไรเป็นข้าวต้มเขาเขาเขียนไว้อยู่ว่าอันเล็กเป็นข้าวต้มหรืออะไรนี่แหละแล้วก็มีข้อมูลที่เขาทำให้ดังคืนเลยเป็นเหมือนสรุป
อืม อืม เนาะ ใช่
สรุปว่าเราเปรียบเทียบเราระหว่างที่รักษาในประเทศกับต่างประเทศมันต่างกันยังไงเพื่อแบบเหมือนกับมันจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เปรียบเทียบ อืม อืม ใช่ เออ
นางเอกก็เลยเอามาให้พ่อกับแม่
ใช่ เขาสังเกตเห็นพ่อตั้งแต่แรกแล้วว่า พ่อรู้สึกว่า น่าจะ
พ่อยิ้มใช่ไหม
ใช่พ่อรู้สึกเหมือนหน้ายิ้ม ๆ หน่อย
เพราะพ่อไม่ได้อยากไปอยู่แล้ว
เออแสดงว่าข้อมูลในนั้นน่ะ ทำให้พ่อรู้สึกว่า ไม่น่าได้ไปแน่นอน พ่อก็เลยยิ้ม
อืม ใช่ก่อนที่จะดูข้อมูลก็มีตอนที่แม่ถามเรื่องเรื่องอันนี้อยู่นะ
เออเรื่องหม้อหรือเรื่อง
เออว่าที่เก็บความร้อนที่ไหนไม่อยู่บ้านเราไม่มีนะ
ปิ่นโตอะไรสักอย่าง เออ ๆๆ เออ ไม่เคยเห็น
ก็ไม่บอกความจริงนะแต่ก็บอกไม่ได้แหละคือเดี๋ยวแม่กับพ่อก็จะเอาไปนอนห้องเขาได้ยังไง
เออ อืม ขนาดบอกไหมว่า ไปแบบเดินซื้อมาอะไรแม่ยังไม่เออ
ก็ดูไม่เชื่อนะ
จนได้เปลี่ยนเรื่อง
อ่าเปลี่ยนเรื่องไปก็พูดเรื่องนี้แหละเรื่องไปรักษาแล้วก็ตัดสินใจว่าเออไม่ไม่รักษาแล้วก็เหมือนกับจังหวะหมอกู้เดินเข้ามาได้ยินพอดีที่แม่พูดถึงหมอเนาะว่า
<chuckles> เออ เออ อาใช่ อืม
เหมือนกับว่าจะหาหมอที่ใส่ใจเหมือนหมอกู้ได้ที่ไหน
จะมีใคร ใช่ขนาดนี้ อืม
แล้วแบบพระเอกแบบน้ำตาคลอเลยนะแล้วก็ยิ้มแบบอืมเหมือนกับนะยิ้มให้กันกับนางเอก
ใช่ สุดยอด
เป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ที่อบอุ่นเนาะ
อืม ใช
คือ่เขาอ่ะเขาดูแลไม่ได้ดูแลแค่นางเอกอ่ะเขาดูแลครอบครัวนางเอกแบบว่า
ใช่
ดูแลดีดูแลแบบใส่ใจใช่ทำก็คือทำหน้าที่ของหมอที่ดีด้วยคือไม่ได้เป็นเฉพาะกับนางเอกเขาก็เป็นกับทุกคนเขา
อืม ใช่
ใช่แล้วก็กับนางเอกเนี่ยก็จะพิเศษตรงที่เวลาเลิกงานก็จะมีทำอะไรให้นั่นแหละเออใน moment ที่ดูแลเหมือนกับการกำลังจีบ
อืม อืม
เออแล้วก็มีตอนนั้นไงอีกตอนหนึ่งก็ตอนที่ก่อนจะก่อนจะจบใช่ปะก่อนจะจบก็คือ
เล่นเชลโลให้นะ
ใช่ก็คือเหมือนเพื่อนเหมือนไปไปปรึกษาเพื่อนเนาะไปปรึกษาเซียวชื่อเซียวเซียวไหมนะเพื่อนชื่ออะไรนะซานซาน
เอออยากขอบคุณ อืม ซานซานเซียวๆนั้นนางเอก
ใช่เหมือนกับว่าอยากจะซื้อของขอบคุณแล้วก็ซานซานก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่ทำผิงให้ซื้อของมันธรรมดาไปเนาะมันไม่พิเศษอะไรเงี้ยทีแรกก็เหมือนไม่เห็นด้วยเนาะ
เออ ไม่เล่น
เหมือนนางเอกไม่เห็นด้วย
เพื่อนเออเพื่อนบอกว่าทำไมไม่เล่นเพลงให้อะไรเงี้ยเออ
เออ
นี่ก็เหมือนกับจะไม่เอากับเพื่อน
เพราะว่านางเอกพูดว่าฉันอยากขอบคุณฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับไม่ได้
อืม ก็เพื่อนไป หยอดนางเอกก่อนไงเซิร์ฟๆนางเอกว่าจะสารภาพรักเขาเหลือเลยต้องการความคำสารภาพรักเขาเหลือถึงจะนะ
เออ นางเอกก็เลยพูดว่าไม่ใช่ฉันต้องการขอบคุณจริงๆก็เลยเลิกลาก
เออ จน เขาว่านางเอกคิดเพราะเพื่อนพูดนี่แหละก็เลยเก่งเออเลิกลักเลิกลักตลอดกลัวพระเอกสารภาพแล้วทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ย
ใช่ก็ตอนที่พระเอกกำลังจะพูดอะไรนะก็รีบเก็บไงรีบเก็บเชลโลแล้วรีบกลับ
อืมใช่ใช่ เออ
เหมือนยัง
อ๋อ
ยังไม่พร้อมที่จะฟังอ่ะเนาะ
เออ
คือมันมันก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้มันดีแล้วไงบางผู้หญิงบางคนเขาก็ยังไม่ไม่ไม่กล้าพอที่จะ ปุบปับคือกลัวกลัวผู้ชายสารภาพมาแล้วตัวเองยังไม่ได้มั่นใจไงก็เลยแบบกลัวแบบปฏิเสธหรือจะปฏิเสธหรือจะตกลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนางเอกเล่นเชลโลนะก็บอกว่า ฉันชอบคุณ
ใช่เขาคิดในใจก็คือชอบแล้วแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นเป็นแบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อืม
อืม แล้วก็เหมือนกับพอ เขากลับมาใช่ไหม อ่าไม่ใช่พอเขาเล่นเสร็จแล้วเขาก็ลงมาจากดาดฟ้าแล้วก็เหมือนนั่งอยู่เก้าอี้
ใช่
ฝนตกลงมา อืมพระเอกก็มานั่นแหละก็โทรหากันว่าคุณอยู่ไหนก็มาเจอกันแล้วก็ฝนก็ตกเป็นใจนะอันนี้ก็อีก moment หนึ่งก็คือ
เออ
moment วิ่ง
เออ
วิ่งฝ่าสายฝน
อืมไม่ดู
ระหว่าง <laughs> ระหว่างที่วิ่งก็นางเอกก็มองพระเอกเพลิน
เออไม่ดูทางละ
ใช
เออ่ ทางไปบ้านไม่ดูละดูทางอนาคตดีกว่าจ้องพระเอกเดี๋ยวนี่แหละทางของอนาคตที่ดี
ตอนที่ ตอนที่อยู่บนดาดฟ้าตอนที่เขาเล่นเชลโลเขามีประมวลภาพด้วยเนาะประมวลภาพให้เราดูว่าเหมือนเส้นทางการที่เขารู้จักกันมาแรกๆ
อ่า ใช่ ตั้งแต่แรก
การพัฒนาความสัมพันธ์ของเขาอ่ะมันจะค่อยๆแบบ
อืม
เรื่อยๆเพิ่มความรู้สึกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆใช่แล้วก็กลายเป็นเสียงนางเอกคิดขึ้นมานั่นแหละว่าฉันแบบเออชอบคุณอะไรเงี้ยเออ
อืม
ชอบตรงนั้นนะชอบชอบฉากนั้นเหมือนกันอืม แล้วก็ฉากที่มาส่งก็ก็น่ารักก็เหมือนกับ ไปซื้อโคล่ามาให้แล้วก็บอกให้กลับบ้านไปอาบน้ำอุ่นนะอะไรอย่างเงี้ย
โคลาอ่า อืมกินน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่น
ใช่ใช่
จะได้ไม่เป็นหวัดเอออาจจะช่วยได้นะเขาอาจจะอ้างอิงจากเรื่องจริง
เรื่องจริง
อืม
อืมนั่นแหละประมาณนี้เนาะก็กลับบ้านมาแล้วไม่ยังไม่ได้มีอะไรใช่ไหม
ยัง อืม ก็ไปส่งยังไม่
เนี่ยคือยัง
ก็จบ
เออนั่นแหละ
อืม
แต่พูดถึงรถไฟบ้านเขาคือดีเนาะมันไม่น่ากลัวเลยอะ
ดีอ่า ใช่
คือมันมืดคือข้างนอกอะดึกแล้วแต่ว่าพอเข้ามามันสว่างแล้วก็มันมันไม่น่ากลัว
ใช่ อืม
เราเราไม่รู้หรอกว่า มันเป็นเพราะว่าเขาถ่ายซีรีส์หรือว่าเรื่องจริงแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ
อืมไม่มันน่าจะเป็นปกติของเขาแล้ว
เนาะเขาก็แค่ไปใช้สถานที่แล้วถ่ายตอนกลางคืนมันก็เลยไม่ค่อยมีคนมันเลยไม่วุ่นวาย่
อืม ใช
ดีมากเลยอะแบบนั้นคือสามารถนั่งรถจากเมืองนึงไปเมืองนึงอย่างเงี้ย
เนาะง่าย
โดยที่ไม่ต้องไปโหนสองแถวหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะอันนี้คือที่จะสื่อคือการคมนาคมเขาดีจัง
ๆเออ ใช่ ใช่
นั่งยืนนั่งรถไฟหรือว่ายืนในรถไฟก็ยังรู้สึกดีกว่าไปโหนน่ะคือมันอันตรายไงมันโหนมันอะไร
อืม
ถ้าบ้านเรามีอย่างนี้ก็คงจะดีเนาะอยากให้มีมากเลยเด็กๆที่ไปแบบไปโรงเรียนไปเลยน่าจะขับนั่งรถสบาย
อืม ใช่มันมันไม่น่าจะใช่เรื่องพิเศษบ้านเขาหรอกมันคือเรื่องปกติ <chuckles> โอเค
เรื่องปกติเขามีทุกเมือง เขาเมืองเขามีทุกเมืองจริงๆเราอ่ะรู้สึกว้าวซ่าไงบ้านเรา
เออ เออ
ของเราน่าจะมีอยู่ที่กรุงเทพแค่นั้นใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
อืมที่เขาเป็นรถไฟฟ้าเลยอ่ะอืม
<sighs> ป่ะ
<laughs> โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ อี พี ที่สิบห้าก็เดินทางมาครึ่งแล้วเนาะน่าจะครึ่งแล้วแหละกำลังแบบว่าเริ่มความสัมพันธ์ของตัวละครก็
ใช่ ดีขึ้น
เริ่มแล้วเริ่มแบบว่าไม่ใช่เริ่มเลยล่ะอันนี้ตอนนี้คือกำลังเบ่งบานเลย
ใช
คือต่างคน่ต่างรู้ใจตัวเองอยู่อยู่เหลือแค่จะสารภาพแค่นั้นเอง
อืมแต่ละคนอ่ะชอบแต่ละฝ่ายเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้วอืม
เกินแล้วขนาดนางเอกพูดในรถไฟฟ้าในรถไฟใต้ดินนะที่ว่าฉันไม่ใช่คนญาติฉันไม่ใช่ญาติของใครแล้วฉันเป็นอะไรสำหรับหมออะไรเงี้ยแล้วหมอก็
อืม เออ พระเอกได้ยินพระเอกได้ยินแต่อยากฟังอีกรอบอืมเขาว่านางเอกก็เลยไม่พูดเนาะ
ได้ยินไหมอ่ะ อยากฟังอีกครั้งหนึ่งนางเอกก็เลยแบบ นี่แหละมันก็จะแบบมีโมเมนต์ที่ตอนที่ยังไม่สารภาพไม่แหละมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักอะมันจะเออมันลุ้นมันลุ้นใช่นะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับอีพีนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราจนจบไลค์เอ่อจนจบซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
เออ ลุ้นลุ้น เออ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ